Reaction นี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเนื้อเรื่อง patch สามจุดสี่ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากโดน spoil กรุณาข้ามไปก่อนนะครับ ให้เป็นประกายไฟที่ระเบิดออกมาจากตัวฉัน
このさんぜんまん以上の輪廻で燃え続けてきた怒りの炎で
จากนั้นจะทำให้เพลิงโทสะที่
全てを飲み込み、
แสงแผดเผา มานานมากกว่าสามสิบสามล้านครั้งนี้เกิดกินทุกสิ่งทุกอย่างจนสิ้น
星々を燃やし尽くす
และสาดส่องแสงอรุณ
諸光をもたらそう。
และแผดเผาดวงดาวทุกดวง คำเตือนคำเตือน กระบวนการทดลองผิดปกติไม่สามารถดาวน์โหลดทรัพยากรของคาราน่าได้ไปยังพื้นที่ที่พักข้อมูลได้ ตรวจสอบพบร่างกายถอด พบการถ่ายโอนผิดปกติในหน่วยความจำใช้งานไม่ได้รับการอนุญาตเป้าหมายไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบวิธีการไม่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้ ตรวจพบความผิดปกติทำลายล้างนานุปฏิกิริยาพลังงานสูง เฮ้ยนานุ เชี่ย
覚悟はいいか、
พร้อมแล้วหรือยังล่ะ
ナヌーク。
นานุ
お前に壊滅をくれてやる。
ฉันจะทำลายการทำลายล้างมาให้เองฉันจะนำการทำลายล้างมาให้เอง เป็นตัวอะไรอะ นางนานุปิกิกี้กากๆแบบนี้เยอะเลยเหรอ เพลงไม่ดังไปใช่ไหมครับเฮ้ย พี่ชัย อรุณคอยจะปลดหลีกโกรธแค้นของประหลาด ขอเพลงเหรอ สนใจ ใครดับก็ใหญ่ ไม่มันอ่ะอ๋อไอ้พวกนั้น เกี่ยวตัวมันหาครับอ้าวพี่ชายถอดเสื้อพี่ชายไม่ถอดเสื้อกูอยากถอดบ้างเลยว่ะ พี่ชายกับดักเอายิง ไอ้นั่นกูบ้าไปแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ที่เห็นในตัวอย่างนั่นนี่ หนึ่งในหลอดผู้ทำลายล้างนี่หว่า โอ้เพลงมันจัดเลย เปิดล่างแล้ว เอาดิว่า เออ เฮ้ยไอ้นั่นก็เป็นหาง เอา เอ้า
The glass that shattered, that shattered, reaching through the darkness, voices trailing fires, echo of desires, a world of silence, sounds of desperation, phantoms in the shadow, softly waiting. Down, embrace the detonation, burning up, craving our damn creation, breaking a chain, I'm reaching for you. Oh, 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 oh,
ตะปีพวกเกะกะเหรอ ตะปีพวกเกะกะเหรอวะ ไอ้ยา ไอ้ยา แต่ไหมแต่กลายเป็นเปลวไฟ เออตบหน้ามันทันทีดินานุอะ คือสกิตบหน้าเตือนสติแปะ ถูกไหม รู้บอกอะไรวะ คือความรู้สึกนานุก็คงจะจะแบบเหมือนอยู่ดีๆมียุงลอยเข้ามาแล้วแบบอยู่ดีๆอยู่ดีๆตัวมันก็ไหม้อะหรือเปล่าเฮ้ยมันเหลือบมองแล้วนี่นานุเหลือบมองแล้วนี่ ยังไงลูกพี่ พี่จะทำอะไรหรือเปล่ายังไง เอ้ยแผลแผลฟื้นคืออะไรฮะ นี่คาซาน่าเหรอ ยังไงวะ
僕の願い？
ความปรารถนาของฉันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> みんなの願いを叶えることだよ。
<laughs> ความปรารถนาของฉันคือการทำให้ทุกความปรารถนาทุกคนเป็นจริงไงล่ะ
それができないなら
ถ้าทำไม่ได้
明日に
ก็ส่งต่อพวกมันไปยังวันพรุ่งนี้แทน
託すよ。
あなたは怒りを抱いている。
คลิกที่ Absolute Cinema ครับยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยครับ